ต่างศาสนิกเขาจะถามเราใครสร้างพระเจ้าอ่าเปลี่ยนประเด็นแล้วเปลี่ยนประเด็นแล้ว แสดงว่ายอมรับแล้วใช่ไหมว่ามีพระเจ้าพระเจ้ามีจริงนี่เถียงไม่ได้แล้วนะเปลี่ยนประเด็นแล้วใครสร้างพระเจ้าถ้าผมจะบอกพวกเราว่า ผมเนี่ยมีน้องชายคนหนึ่งน้องชายผมเนี่ยปวดท้องเมื่อเช้านี้ปวดท้องมากเลย ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลลูกจะออกมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ตอบได้ป่ะ หลายคนจะเขาจะจ้าอาจารย์บ้าหรือเปล่าถามคำถามนี้น้องชายมันจะคลอดลูกได้อย่างไรไอ้คำถามที่อาจารย์ถามว่าลูกจะเกิดมาเป็นผู้ชายผู้หญิงมันเป็นคำถามที่ไร้สาระมันถามไม่ได้ มันถามไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้วเพราะว่าผู้ชายคลอดลูกไม่ได้แล้วจะถามนี้ได้ไงเหมือนกัน ใครที่มาถามว่าใครสร้างพระเจ้าเหมือนคำถามนี้เลย พระเจ้ามีลักษณะคือไม่ถูกสร้าง พระเจ้าไม่ถูกสร้างพระเจ้ามีมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมไม่มีจุดเริ่มต้นนี่คุณลักษณะของพระเจ้า อันนี้ยกยกตัวอย่างไปตรรกะไปก่อนนะยกตัวอย่างเรื่องน้องชาย แต่ว่าอ้าวตอบให้อีกมุมหนึ่งมันมี ทฤษฎีหนึ่งเขาเรียก infinite regress การย้อนหลังแบบไม่จบไม่สิ้นอ้าวยังไงเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังถ้าผมบอกว่ามีมีพระเจ้าสร้างพระเจ้าอีกทีหนึ่งสมมตินะอันนี้สมมตินะ คุณก็จะถามว่าใครสร้างพระเจ้าของพระเจ้าพระเจ้าของพระเจ้าของพระเจ้าของพระเจ้าย้อนย้อนย้อนหลังหาผู้สร้างหาผู้สร้างหาผู้สร้าง อ้าวผมจะยกตัวอย่างให้ดู สมมติว่าอาจารย์อามีนเป็นทหาร กำลังจะยิงปืน แต่ยิงไม่ได้นะต้องรอคำสั่งผมก่อนผมอยู่ข้างหลัง รอคำสั่งผมก่อนถึงจะยิงกระสุนออกจากปากกระบอกปืนได้ ผมก็ไม่สามารถจะให้คำสั่งอาจารย์อามีนได้จนกว่าผมจะรับคำสั่งคนที่อยู่ข้างหลังผมอีกทีหนึ่งคนที่อยู่ข้างหลังผมก็ให้คำสั่งผมไม่ได้นอกจากจะรับคำสั่งย้อนหลังรับคำสั่งแบบไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นคำถามคืออาจารย์อามีนจะยิงปืนได้ไหม ตอบได้ไหมไม่มีทางเพราะมันย้อนแบบไม่จบไม่สิ้นแต่สมมติ ว่ากระสุนได้ถูกยิงออกจากปากกระบอกปืนเรียบร้อยแล้วสมมตินะกระสุนยิงออกแล้วหมายความว่าไงเมื่อถ้ากระสุนได้ถูกยิงออกจากปากกระบอกปืนแล้วหมายความว่าไงหมายความว่าคำสั่งเนี่ยนะมันจบแล้วถ้าสักที่มันจะย้อนไปยาวขนาดไหนก็แล้วแต่แต่มันสุดแล้ว และที่นั่นแหละเป็นที่มาของคำสั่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 งจนกระทั่งว่าผมให้คำสั่งอาจารย์มีนจนกระทั่งอาจารย์มีนยิงได้ มันต้องไปหยุดอยู่สักที่หนึ่งมันจะย้อนไปยาวขนาดไหนก็แล้วแต่ กระสุนเนี่ยนะเปรียบเสมือนจักรวาลเปรียบเสมือนโลกแล้วในในจักรวาลเรามีกาแล็กซี่เป็นแสนล้านกาแล็กซี่อีกทีหนึ่งความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ใหญ่ขนาดไหนอะโลก เล็กสุดๆแล้วมนุษย์ที่อยู่ในโลกก็เล็กสุดๆมนุษย์เกิดไม่ได้ต้องมีพระเจ้าสร้างสัตว์เกิดเองไม่ได้ต้องมีพระเจ้าสร้างอ้าวฟังให้ดีดาวเป็นแสนล้านดวงกาแล็กซี่สัตว์มนุษย์เปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนลูกกระสุนถูกยิงไปแล้วถูกยิงไปเรียบร้อยแล้วถูกยิงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะมันกับนั่นก็หมายความว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะหาผู้สร้างแบบไม่จบไม่สิ้นเพราะถ้าคุณย้อนหาใครสร้างพระเจ้าขอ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 งพระเจ้าถ้าคุณหาพระเจ้าแบบไม่จบไม่สิ้นจักรวาลจะเกิดได้ไหมโลกจะเกิดได้ไหมสัตว์จะเกิดได้ไหมกาแล็กซี่จะเกิดได้ไหมเหมือนกระสุนเนี่ยจะถูกยิงออกไปได้ไหมถ้าย้อนหลังหาคำสั่งแบบไม่จบไม่สิ้นไม่ได้แต่นี่สิ่งที่พิสูจน์คือเรานั่งอยู่บนโลก มีจักรวาลล้อมรอบมีกาแล็กซี่ล้อมรอบมีสัตว์ทั้งหลายมันเหมือนลูกกระสุนที่ถูกยิงไปเรียบร้อยแล้วก็หมายความว่าคำสั่งเนี่ยมันจบมันจะย้อนหลังไปยาวขนาดไหนมันจบเรียบร้อยแล้วเหมือนกันคุณจะไปย้อนหลังหาพระเจ้าอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องไปจบอยู่จุดจุดหนึ่งจุดนั้นแหละสูงสุดแล้วภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า first cause สาเหตุหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นที่มาของสรรพสิ่งทั้งหลายอิสลามเรียกว่าอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริง
خير البشر لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر.